สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่องวิธีในการพัฒนาสมองมาฝากนะครับ สมองของคนเรานั้นสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะมีอายุมากขึ้นสักแค่ไหนก็ตาม ก็ยังสามารถพัฒนาได้ แม้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของความเร็วในการคิด และการดึงข้อมูล แต่ถ้าเราได้ฝึกฝนอยู่บ่อยๆ ก็จะยิ่งทำให้สมองของเรามีความคล่องตัว คิดอะไรด้วยรวดเร็วขึ้น และคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้จึงมีวิธีการฝึกฝนสมองของเราแบบง่ายๆมาฝากกันนะครับ ให้เขียนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในแต่ละวันลงในสมุด วิธีแรกในการฝึกสมองของเราให้คมมากขึ้นก็คือ เมื่อก่อนถึงเวลานอน ให้นึกย้อนกลับไปตั้งแต่เช้าว่า วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรมาแล้วบ้างในแต่ละวัน การที่เราคิดย้อนกลับไปนั้นทำให้สมองเราได้ใช้งาน และนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ซึ่งจะเป็นการฝึกฝนการคิดได้มากขึ้น และการเขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้มาในแต่ละวันลงในสมุด ก็เป็นการคิดและวิเคราะห์ไปในตัว ว่ากิจการที่เราได้ทำไปนั้น เราได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง การเล่นเกมที่ใช้ความคิด หรือเกมที่ใช้คำศัพท์ต่างๆ ประเภท word game หรือเกมที่ต้องใช้ทักษะในการด้านบวกตัวเลขเช่นโซโดคุ ซึ่งปัจจุบันเกมพวกนี้มีอยู่มากมาย และเราสามารถเล่นได้บ่อยๆ โดยผ่านแอปโทรศัพท์มือถือ การอ่านหนังสือให้มากขึ้น เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ในการฝึกสมองของเราได้ คือการอ่าน หาเวลาในการอ่านหนังสือให้มากขึ้น จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือเป็นนิยายต่างๆที่เราชื่นชอบก็ได้ เพราะการอ่านจะทำให้เรามีสมาธิและได้ใช้สมองในการคิดตามไปกับสิ่งที่เราอ่าน การอธิบายสิ่งที่เรารู้ให้คนอื่นฟัง เป็นอีกวิธีสำหรับฝึกสมอง ให้อธิบายสิ่งต่างๆที่เรารู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องหนังสือที่เราอ่านมา การอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายๆ จะเป็นการฝึกสมองของเราในอีกด้านหนึ่ง เพราะเราจะต้องคิดประมวลผลและอธิบายออกมาเป็นสิ่งง่ายๆ เพื่อให้คนเกิดความเข้าใจได้มากขึ้น การเรียนภาษาต่างประเทศ คือการเรียนภาษาต่างๆประเทศเพิ่มเติม การเรียนภาษาจะทำให้เราได้มีโอกาสได้ใช้สมองในการเรียนรู้ จดจำ ทบทวน คิดในสิ่งที่เราไม่เคยคิด ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างประโยคใหม่ๆ คำศัพท์ใหม่ๆ ทำให้เราได้ใช้สมองมากขึ้น การฝึกสมาธิ สามารถทำให้สมองของเราแจ่มใสมากขึ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ได้ดีมากขึ้น สมาธิทำให้เรามีสติและมีความนิ่งในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และการทำงานได้มากขึ้น อีกทั้งยังทำให้สมองของเรามีความพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆได้มากขึ้น ครับ วันนี้ผมฝากเพียงเท่านี้ครับ